เสียงเอาแต่เสียง
เอาแต่เสียงนะพี่น้อง วันนี้เพิ่นบ่ให้ออกหน้าออกตาครับ พระช่วงนี้ พระอาจารย์นิมิตว่าไง
โอ้ยเห็นน้ำฮะ
นิมิตว่าจังได
วันนี้ฟิตฝันเห็นเลขในห้องน้ำเลขในห้องน้ำมันเที่ยวถือดู
ครับ
ก็เลยมักอัน
เพิ่นเห็นยามใดมันถึงยามนั้น
900เห็นน้ำแล้วนี่สิ่งน้ำนั่นนะ
เห็นไหนเสียงยามนั้น
แม่น
งวดนี้เพิ่นเห็นเลยแม่นบ่พ่อ
นี่เราเห็นแล้วนะ
โอ้ บัดนี้พระอาจารย์เห็นจังไดอะ
มันเป็นลายน้ำกระเบื้องมันเป็นลายน้ำเนาะ
ครับ
มันเป็นเลข9แล้วก็เลข00นะ
ครับ
เดี๋ยวนั้นก็เห็นนี่ล่ะอันก็90 91ก็เห็นอยู่ในห้องน้ำนี่ล่ะส่วนนั้นน่ะ
อ๋อ
ส่วนมากมันได้เลขในห้องน้ำดูจักมันเป็นอีหยังกับห้องน้ำ
คันเราเลยได้เรียนในห้องน้ำถือคุกงวดนะ
อ๋อ อ๋อ
ว่าเดี๋ยวในห้องน้ำมันถือจักมันเป็นจังไดบ่ได้รวด <laughs> มันยังมาในห้องน้ำ
อ๋อ งวดนี้อาจารย์ได้90บ่
แม่น มันขึ้นเรียงกันนะ900จังซี่นะ
อ๋อ
ก็เลยว่าสิเอาลองเบิ่ง
โอ้เลขนี่เรียกอาจารย์พระอาจารย์นี่เรียกพระอาจารย์พี่น้อง
ซื้อรถเลขไปจ้ะ
วันนี้ พ่อ ได้ยินว่าหยังก่อน14ว่าหั่น
14กับไอ้42บ่
14กับ42
แม่น
งวดนี้มาดีดีพี่น้อง FC 4นี่
นะ
4คนมาดีดี
ที่เข้าละงวดนี้แต่เบิ่งเด้อบ่เสีย
วันนี้ว่ารหัสไปจังไดก่อนอีหยังก่อน02อีหยังก่อน
ไอ้ฝันว่าเด็กน้อยตายน้ำสองคน
เออ
ไปซื้อ0220หลงมือซื้อกันว่าหลงมือได้เงินเองอ่ะมันเป็นน้ำสินบ่นั่นน่ะ
ไปฝันว่าเด็กน้อยตาย
แม่น
สองคน
สองคน
งวดรหัสน่ะ
แม่นไว้ซื้อ2002อะ
วันนี้จะได้ขึ้นไปลงเวลา
เอ้าก็หลงมือ
<laughs> ก็ใส่เม็ดเตรียม
แม่น
หนีบ่รอด
นี่บ่รอดล่ะคาดสิบ่ได้ก็ยังว่า
อ๋อวันนี้อิหยังก็พอ
วันนี้ฝันว่าเด็กน้อยนอนหงายเอามือนี่แหมตัวก็เลยย่างไก่ว่าเด็กน้อย
อืม
มันบอก41หรือ42มันเอามือสองนี่
อืม
นั่นล่ะ
เด็กน้อยนอนเด็กน้อยต้องนอนทางขา
แม่น
เด็กน้อยนอนทางขาพี่น้อง FC เพิ่นก็ว่า พอเพิ่นตีมาเป็น41 42แม่นบ่
แม่น นั่นล่ะลองมึง
ฝันสั่นๆจ่อๆเด้อพี่น้อง
จ้อเลยล่ะฝันแล้วก็เสด็จรถลุกขึ้นหนึ่งเขาบ่
งวดหันกับฝันจ่อๆแล้วกัน
ฝันจังซี่ล่ะม่วนว่าหั่น
สั่นๆนี่ล่ะ
สั่นๆจังซี่ล่ะ
อ๋อ บ่ลืมมือเสียเด้อพี่น้องครับบ่ลืมมือเราได้เฮเลยได้งวดเมื่อกี้นี่
ลืมมือก็ยังว่าครับ คันบ่ลืมมือก็ได้ล่ะ
อ๋อ จังหวัดละพ่อจะสุยปิดสุยปาดหรือว่าเขาบ้านนี่เขาจังหวัด
ของแต่เข้ามาเนี่ยสองวันบ่ได้ฝันเลยเที่ยน้องแต่ฝันเนี่ย
อ๋อ
ฝันสองวันนี่ล่ะ
พ่อก็สองงวดเลยพี่น้องเริ่มใหม่ๆเลย
นี่แหละงวดที่สองกำลังเริ่มนะ
เริ่มใหม่ๆเลยพี่น้อง FC ตัวสั่นเพราะว่าอัน เพิ่นเขาก็เริ่มฝัน หรือว่าดวงเขาก็เปิด
แม่นเลยบ่มันเริ่มเข้ามาวัดอีกดูแล้วเด้บัดนี้นะ
เริ่มจับเขาวัดดู
แม่น
แนวทางก็เริ่มเข้า งวดมาหันเสียดาย02ติ
จะได้เดี๋ยว02
งวดนี้14อิหยังก็
14 กับ42 42 24นี่ล่ะ
อืม ฝันสั่นๆพี่น้อง รูปแบบแนวทางของคุณพ่อเพิ่นมาพ่อมาหยังมื้อนี้
มานี่ละมา
มาเฮ็ด
ก็แก๊กๆกันน้ำวันนี่ละ
เรียกเขาก็แขกน้ำมันนี่ล่ะ
เฮ็ดเวียกนำวัดอู้เพิ่นมีฮอด เครื่องดื่มพี่น้อง อาจารย์เพิ่นเอาเครื่องดื่มมาให้
แต่สิสอนเด็กน้อยยามมื้อแลงนะ
สิสอนได้หน่อยเอาง่ายๆว่าเป็นโรงเรียนน้อย
โรงเรียนนั่นน่ะเฮ็ดหอสมุดไว้ให้เด็กน้อย
เออสอนเด็กน้อย
ยามเขาปิดเทอมหรือยามเขาเลิกเรียนมาสิบ้านใดมาเฮ็ด
เห็นได้หนังสือ
มาเรียนก็ได้
เพิ่นขาดหยังพ่อ
ขาดแน่จัด
คือ
ขาดหลายอย่างโพดตอนนี้แต่ว่าตอนเทิงตอนนี้สิเฮ็ดทางเทิงให้มันแล้ว
เฮ็ดทั้งตัวทั้งนี้แล้วได้เอาพระพุทธรูปขึ้นก่อนพระใส่ทั้ง
สิเฮ็ดอันองค์พระใส่ทางเทิง
โอ้เสียพาแซงเทิง
เทิงก่อน
แม่น
แม่น
คือว่าอาจารย์ขาดไม่อัด
ว่าไม้อัดนั่นล่ะมันขาดหลายอย่างอยู่แต่ว่าอั่นอยากได้ไม้อัดนำมันมาเฮ็ดเป็นกรอบพระเฮ็ดเป็นอันโค้งข้างในแล้วก็กระจกใส่แล้วสิเอาพระเข้าไปตั้งข้างในทีนี้
อืมเสียว่าเสียพระ
สิเฮ็ดให้มันเป็นหามิติ
พาขึ้นสูง
แม่นพระตัวนี้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดอัน บุญ อิหยังก็มื้อที่อันออกพรรษา
นึกออกภาษา
มื้อออกพรรษานี่สิอัน เอาพระลงมาให้เพิ่นมาปิดทองปิดทองพระแล้วก็สิได้เพิ่นขึ้นนะ
อืม
ปิดแผ่นทองปิด
เพิ่นขาดไม่อัดอยู่พี่น้องลากก็ขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่
อืม
แนวทางพระอาจารย์วันนี้หาไม่โชคไม่หมันตัวใดก็
ก็ประมาณนี้ล่ะประมาณนั้น
90บ่
เออประมาณนี้ล่ะเพราะว่า เลขในห้องน้ำดอกมันเห็นดูนะเห็นอยู่บ่เซาตัวนี้เขาว่าจะเห็นในห้องน้ำมันอยากได้โลด
อืม เพิ่นเขาดูได้พอเนาะ
เขาตลอด
เออแนวทางเพิ่นเขาดูได้พี่น้อง
ดีแล้วไปงวดนี้มันเห็นหน่อยตัวงวดบางหันมันเห็นเท่าไหร่ก็งวดนั้นน่ะงวดออก91น่ะ
อยู่นี่เขาดู
เก้าหนึ่งนี่ออกหลายเทื่อเด้เนาะ
แม่น
<laughs> แต่อันเขียงขาด
มันได้หลายเที่ยอยู่ในห้องน้ำ
หมู่อยู่นี่เพิ่นกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามเฮ็ดเป็นหอสมุดน้อยพี่น้อง FC ท่านใดจะร่วมบุญติดต่อทางแอดมินได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าก็โทรหาครูบาอาจารย์เพิ่นเลยก็ได้ เบอร์ใดพะยาน
จำเบอร์บ่ได้ <laughs> จำเบอร์ห้องบ่ได้ <laughs> ห้องบ่ได้นั่นเดี๋ยวจักเทื่อ
เดี๋ยวอาจจะลงให้พี่น้อง FC ในถ่ายคลิป รูป ให้พี่น้องอยากโทร
ไผก็
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพิ่นมาก อยู่นี่ก็โดนและเด้หลายปีแล้วก็เริ่มมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอาราม ตะกี้เพิ่นอยู่ในป่าในดง มื้อนี้ เพิ่นมาสร้างโรงเรียนน้อย โอ้โครงการดีดีอยู่เด้อพี่น้อง FC ทุกท่านท่านใดจะร่วมบุญเดี๋ยวอาจจะลงเบอร์โทรให้ แล้วก็แนวทางของเพิ่นพี่น้อง FC วันนี้ 90 ส่วนแนวทางของคุณพ่อเพิ่น 414142 4142ติ มักนำอยู่เด้อพี่น้อง วัดบางหัน 90 ไปออกออมสินเนาะอาจารย์เนาะ
ออกแล้วบ่ออมสิน
ออกออมสินวัดบางหัน
บ่
ครับ
สักอย่างมันออกสิออกอีกก็ได้เพราะว่างวดว่า7227ก็ยังออกเลย
ก็ แม่นแม่น
72อันซื้อเด้อเพิ่นอุ้ยบ่ได้ซื้อน้ำจากคนเนาะออกไปอีหลี
อืม
นางหายหมดทุกคนตัว
พี่น้อง FC ท่านใดจะร่วมบุญเดี๋ยวอาจจะลงเบอร์โทรให้ครับพี่น้องเพิ่นว่าขาดไม้อัดรับบานประตู บานประตูที่จะใส่หน้าต่างท่านใดจะ สร้างโรงเรียนน้อยช่วยกัน บ่แม่นการเรียไร่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเรียไร่เด้อ จะขึ้นอยู่น้ำแรงศรัทธา
สร้างประโยชน์ สร้างประโยชน์ให้ญาติโยมล่ะกับลูกหลาน ทั้งหลายสร้างประโยชน์ให้ มี ความรู้ความสามารถมีสติปัญญาให้อยู่ในสังคมต่อไปนะ
ครับ ครับ
คันสังคมบ่มีสติปัญญาบ่มีความรู้ก็บ่ได้เกิดหยังขึ้นนะเพราะว่าเราก็ต้องเฮ็ด ให้มันเกิดสติปัญญาหลายให้มันได้หลายที่สุดล่ะ
ครับ
อยู่ที่ลูกหลานที่ ตั้งอกตั้งใจเอาเพราะว่าพระอาจารย์ก็มีแต่ใจละให้ สิสั่งสอนเรื่องศีลเรื่องธรรม
อืม
ก็สิหาครูบาอาจารย์มาสั่งมาสอนซอย
ครับ
ให้มันเป็นแนวทางให้ได้ บรรลุธรรมบรรลุ นิดหน่อยบ่ให้หลายดอกให้เข้าใจมีสติปัญญาก็พอแล้ว ให้ลูกหลานได้มี
อืม
เดี๋ยว
ความรู้ความสามารถในสังคมต่อไปเพราะว่า
สิเยี่ยมๆ ผู้ใส่บุญ
เกิดได้ใหญ่มากก็มีผู้ใดนี่ดอก
ลองเบิ่ง
มีผู้ใดเป็นจักคนดอก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้ลูกหลานนั่นล่ะ ตัวสิใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ได้ก็ต้องเป็นบุคลากรที่ดีซะก่อน
อืม ครับ
เพราะนั้นเขาก็เอาพระนี่ล่ะสอนมันค่อยบังคับได้
อืม
คันญาติโยมสอนมันก็เฮ็ดตาม อย่างตามหน้าที่ของเขาเนาะครูก็ได้สิไปให้สิไปว่าเขาลูกเขาก็บ่ได้ <laughs> แต่ว่าพระนี่ให้ได้
ครับ ครับ อื
<laughs> บังคับได้ว่าแต่ไป
ม ครับนี่เป็นโครงการหลวงปู่เพิ่นพี่น้อง
ก็เลยอาศัยตัวนี้
FC ทุกท่านกดหลายๆเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าเห็นตา ก็เราจะเสียงไปซะก่อน
เดี๋ยวอัน สิเยี่ยมๆมึงกูจังโหลองมึง
ทุกท่าน เป็นรูปแบบแนวทางของพระธุดงค์สายป่าครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นให้แนวทางมา เพื่อจะ โชคจะหมานเอาไงว่าเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ว่าวันที่16ตุลาคม 2566โอ้ยลืมเขียนวันที่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของพระธุดงค์สายป่ากับคุณพ่อเพิ่นสร้างทำวัดเพิ่นมาสร้างวัดสร้างว่าซอยกันอยู่นี่แหละครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของเพิ่น14กับ42งวดวังหันเพิ่นซื้อบ่ทันพี่น้อง FC 02
เอาเดี๋ยวยำบ่ได้มาให้ยำบ่นี่แหม
โคโลตัวเดียวพร้อม นี่แหละครับเบอร์โทรพี่น้อง FC เบอร์โทรโทรหาครูบาอาจารย์พี่น้อง FC ทุกท่าน 0824638227 ท่านใดจะร่วมบุญกับโทรหาเพิ่นโครงการดีๆอยู่เลยพี่น้องโครงการดีๆ พี่น้องมีโชคมีหมาน อาจจะร่วมบุญเอายังไงว่าแนวทางเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ FC มักน้ำเพิ่นกระจังเอาน้ำเพิ่นรูปแบบแนวทางของครูบาอาจารย์ครับพี่น้อง FC พระธุดงค์สายป่างวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566พี่น้องไปเบิ่งตัวเลขนะ